ทำงานเยอะเกินไปก็เหนื่อยรถน่ะมันวิ่งเยอะมันก็ต้องจอดซ่อมบำรุงบ้างร่างกายจิตใจเราก็ต้องพักซ่อมบำรุงบ้างให้มีสติมีปัญญาและเมตตาไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตการทำอะไรช้าลงเนี่ยมันจะรู้สึกเห็นได้ชัดเจนอย่าเร่งรีบเกินไปบางทีช้าเนี่ยอาจจะดีกว่าเร็วเพราะมันไม่พลาดฝากธรรมะไว้ให้นะลูกนะ มีจิตที่มีคุณธรรมมองความรู้สึกตนเองนะควรแก้ไขอะไรควรปรับปรุงอะไรนี่คือมีธรรมะคนไม่มีธรรมะมองคนอื่นไม่ดีตลอดว่าคนอื่นแต่ลืมมองตัวเอง ตอนนี้เรากำลังมองตัวเองมองพบสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละเรากำลังเป็นคนดี แต่ก็จะดีตลอดไปนะ ขอให้เรามีธรรมะพระพุทธเจ้าอยู่ธรรมะจะนำทางเราอย่างน้อยก็รู้ว่าชีวิตที่จะก้าวเดินต่อไปเนี่ยควรทำอะไรต้องพยายามละวางบ้างทุกคน